I think it's about time they accept the existence of the devil.
You can't sit him up. He... My God!
When the music stops, you see him in the mirror standing behind you.
แม้จะมีหนังสยองขวัญให้ดูกันมากมาย แต่ก็ไม่มีแฟรนไชส์ไหนที่เหมือนกับ The Conjuring Universe จักรวาลภาพยนตร์คนเรียกผี ที่เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบสาม โดยผู้กำกับสไตล์ล้นอย่าง James Wan ชายผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์เกมตัดต่อตาย Saw และวิญญาณตามติด Insidious นำความศรัทธาและความกลัวที่มนุษย์มีต่อภูตผีปีศาจมาถ่ายทอดสู่จอภาพยนตร์ โดยเรื่องราวในหนังภาคหลักอย่าง The Conjuring ล้วนอ้างอิงมาจากคดีจริงที่หาคำตอบไม่ได้ของเอ็ดและลอเรน วอร์เรน สองสามีภรรยา ผู้รับหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบคดีอาถรรพ์ให้แก่ศาสนจักรมานับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์
Well, we've been called demonologists. It's one name for us. Ghost hunters, paranormal researchers.
เอ็ด วอร์เรน คือนักปีศาจวิทยาที่ขึ้นชื่อในโบสถ์คาทอลิก
Give us a sign that you want to communicate with us.
ลอเรน วอร์เรน คือหญิงผู้มีจิตสัมผัสแรงกล้า
I've been seeing the dark entity that haunts your house.
We prefer to be known simply as Ed and Lorraine Warren.
Well, when I made the first Conjuring, I just really wanted that film to be, to stand on its own, you know, to be the best it can be. And really, you know, just wanted to make a film that was very much a throwback to the kind of horror films that I loved growing up. Um, you know, the, the sort of more classic sort of haunted house stories from the seventies and eighties.
ไม่เพียงแค่คู่รักนักล่าผีที่รับบทโดยเวล่าฟามิกาและแพทริกวิลสันที่ดังกระฉ่อน ยังมีหลากตำนานและหลายคดีถูกนำมาใช้ต่อเป็นแรงบันดาลใจในการขยายเรื่องราวของจักรวาลจนเกิดเป็นหนังภาคแยก พาผู้ชมไปพบกับต้นตอของคดีอาถรรพ์และตำนานของเหล่าปีศาจร้ายจากขุมนรก สิ่งที่ทำให้ The Conjuring Universe นั้นแตกต่าง ไม่ได้มีเพียงแค่ความน่ากลัวชวนขนหัวลุก และจังหวะ jump scare ที่ยากเกินจะจับจังหวะ
My house!
แต่ยังเป็นสไตล์ของหนังแต่ละภาคที่ล้วนมีความเฉพาะตัวไม่ซ้ำรอยเดิม นอกจากนี้หนังภาคหลักอย่าง The Conjuring ยังเปี่ยมด้วยความเป็นมนุษย์และเมียนละไมทางอารมณ์
Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you.
James Wan ไม่ได้แค่ปรุงแต่งเรื่องราวสุดสยอง แต่เขายังสร้างตัวละครที่คนดูต้องตกหลุมรัก
If you care about the characters, then the scares will play so much stronger. That's very important to the way I construct my scares. Because if you believe in the characters, if you really like who they are, I can put them into whatever situation and you would care about them.
Damn it, Lorraine, I'm not doing it with you here!
ทุกครั้งที่หนังถูกนับภาคใหม่ ทีมงานทุกคนต่างรู้ดีว่า ความคาดหวังของแฟนๆ ย่อมสูงตามไปด้วย โดยหนทางเดียวที่จะยกระดับความน่ากลัวให้เพิ่มขึ้น คือการเฟ้นหาเรื่องราวที่แปลกใหม่และแตกต่าง
I really wanted Conjuring three to get away from the haunted house setup of the first two Conjuring films. It should be more on a whole different level, something that we've never explored before in the Conjuring world.
Hey. You okay there? Jesus.
I think I hurt someone.
The Conjuring คนเรียกผี มัจจุราชบงการ การบรรจบกันระหว่างความหลอนและความจริง ของที่สุดแห่งคดีอาถรรพ์ช็อกโลก ที่ถูกส่งขึ้นศาลของอาร์นี่ชายแอนจอห์นสัน ชายหนุ่มวัยเพียง สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมสุดอำมหิต แต่เจ้าตัวกลับอ้างว่าตัวเขานั้นบริสุทธิ์
I invited this thing into me.
เพราะต้นเหตุที่ลงมือคือการบงการโดยปีศาจ
Residents of Brookfield were shocked this afternoon by the broad daylight murder of Bruno Sauls.
คดีนี้กลายเป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่เรื่องเหนือธรรมชาติถูกนำมาใช้แก้ต่างในกระบวนการยุติธรรม โดยหนึ่งในพยานก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเอ็ดและลอเรนวอร์เรน
That day, that was not Arnie.
We're gonna help you every way that we can.
จากเทปสัมภาษณ์ของลอเรน เธออ้างว่าคดีมัจจุราชบงการ อาจมีวิญญาณร้ายเกี่ยวข้องมากถึง สี่สิบสาม ตน คอยติดตามและหลอกหลอนจนชายหนุ่มผู้ใส่ซื่อคว้ามีดกระหน่ำแทงเจ้าของอพาร์ตเมนต์อย่างอลันโบโน จนสิ้นใจตาย แม้ว่าในท้ายที่สุดศาลจะตัดสินว่าอาร์นี่จอห์นสันผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม แต่ด้วยคำสารภาพทำให้เขารับโทษเพียง ห้า ปี แต่ถึงจะพ้นโทษออกมา เขาก็ยังคงเชื่ออยู่ว่าปีศาจมีจริง
As I got to the bottom of the stairs and I went to open the door, I don't remember anything from that point. The next thing I know, I was in a jail cell. And I said, "What's going on here?" And they said, "Well, you're being charged for murder." I said, "What are you talking about?"
เพื่อความซื่อตรงต่อเรื่องราว ทีมผู้สร้างก็ได้ดึงตัวอาร์นี่ชายแอนจอห์นสันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาบทภาพยนตร์ รวมกับเดวิดเลสซี่จอห์นสันแมคโกเรกผู้เขียนบทหนังเด็กนรก Orphan และ The Conjuring ทู นอกจากนี้ยังมีหนังสือเล่มดังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม อย่าง The Devil in Connecticut บันทึกเหตุสยองจากคำบัญชาของปีศาจโดย Gerald Beetle ที่มีลอเรน วอร์เรนเป็นที่ปรึกษาในการเขียนหนังสือ เท่านั้นยังไม่พอ หนังยังได้จูดี้วอร์เรน ลูกสาวตระกูลวอร์เรน ก้าวขึ้นมารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาบทภาพยนตร์ แทนที่คุณพ่อคุณแม่ที่จากเราไปแล้ว
I'm only interested in reality.
But I can see things that your people can't.
ในความสยองบทที่ เจ็ด ของแฟรนไชส์ผู้อำนวยการสร้าง James Wan เลือกส่งไม้ต่อให้ไมเคิลชาเวส ที่แจ้งเกิดจากหนังร่วมจักรวาล อย่าง The Curse of La Llorona ผลงานที่เจมส์มองว่า มีทิศทางและบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับ The Conjuring อย่างเป็นธรรมชาติ แม้จะเป็นตัวเลือกที่หวานขมสำหรับเขา แต่ทั้งหมดก็เพื่อนำรสชาติที่สดใหม่ มาสู่จักรวาลคนเรียกผี ปลีกตัวออกจากบ้านผีสิง มาสู่การสืบคดีฆาตกรรมโหด ผีสั่งให้ฆ่า
So when you're working on something that has very dark archetypes, like a horror movie, these things can come to life.
เพื่อความขลังและความสบายใจของทีมงาน พวกเขาก็ได้นิมนต์บิชอปมาเพื่อทำพิธีปัดเป่าไล่ผี พร้อมให้พรแก่ทีมงานนักแสดงทุกคน
Our Father, who art in heaven.
เพราะบางครั้งเหล่าวิญญาณก็แยกไม่ออกว่าอะไรกันแน่คือความจริง เมื่อเรื่องราวที่พวกเขากำลังทำคือการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ ระหว่างคาราวานแห่งคริสตจักรกับศาสตร์แห่งแม่มดเต็มรูปแบบ
Ed, something terrible happened here. This family was cursed.
A master Satanist is not an adversary to be taken lightly.
Lorraine, you need to come back.
Leave him alone and take me!
She's reaching out to the darkness.
Is saving him worth everything you have? Because that's what it may very well cost.
Lorraine!
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าทำไมคุณถึงหลงรัก The Conjuring Universe ถ้าคุณรักหนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ขนหัวลุกกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จาละอีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
I know who you are.